เพ่ขึ้นแต่ผมก็ฝืนพระองค์ลุกขึ้นมาเราเดินไม่ถือ,ไม,ถอไม่เท้าไม่ให้ใครประคองสังเกตไหมไม่แสดงความอ่อนแอให้คนไทยเห็นเลยทั้งทั้งที่ในหลวงเหนื่อยมาทั้งชีวิตนะแต่ไม่เคยแสดงความอ่อนแอความเหนื่อยเหนื่อยให้คนไทยเห็นเลยแล้วถามว่าเราบอกเรารักในหลวงแล้วเราทําอะไรให้พระองค์บ้างแทนการทํางานหนักและเหนื่อยมาตลอด60กว่าปีเพื่อคนไทยสิ่งนี้หรือเปล่าที่เรามอบให้กับในหลวงของเราดูดีๆครับ อะไรเกิดขึ้นกับในหลวงพเราครับดูเลยนะในหลวงเสด็จมางานเฉลิมฉลองครองราดเขากสิบปีในหลวงเดินไม่ไหวแล้วดูนะยกเท้าลองดูสิครับยกพระบาทไม่ถึงฟุตแล้วครับข้าวเดินไม่ให้ใครประคองด้วยนะไม่ถือไม่เท้าด้วยเดินมาถ้าเรามีพ่อเราคนหนึ่งพ่อเราอายุแปบสีปีพ่อกำพาพ่อตั้งแต่เด็กพ่อต้องมาเสียพี่สาวไป พ่อเสียพี่ชายพ่อเสียแม่พ่อเป็นโรคหัวใจพ่อพี่การตาข้างขวาพ่อเป็นโรคหัวใจพ่อนั่งตัวตรงไม่ได้เราจะใช้พ่อเราทํางานไหมครับแต่ตอนนี้คนไทยยังใช้ในหลวงทํางานหนักหนักถึงทุกวันนี้ทุกวันแล้วสิ่งนี้หรือเปล่าที่เรามอบให้กับท่านดูดีๆครับเราใช้ในหลวงทํางานหนักหนักหนักสร้างปันหายพระองค์แล้ววันหนึ่งอะไรเกิดขึ้นกับพระองค์บันไดขั้นที่หกดูดีๆนะนี่แหละเราใช้พระในหลวงทํางานหนัก วันหนึ่งพระองค์เป็นแบบนี้ในหลวงล้มครับไม่มีแรงแล้วครับล้มแล้วนะครับนี่แหละเราบอกเรารับพระองค์เรารับพระองค์แต่คนไทยก็สร้างปัญหาให้พระองค์ต้องคิดมากและองค์มันล้มแบบเนี้นั่นคือสิ่งที่เราบอกเรารับพระองค์นะครับเราดูนะท่านทํางานมาทั้งชีวิตเพื่อเราเราทําอะไรเพื่อมา สมเด็จพระเทพนัานได้กล่าวไว้ว่าในหลวงตัดเลยว่าจะมีอายุถึงร้อยยี่สิบปีครับนั่นหมายถึงในหลวงจะทํางานให้คนไทยอีกสามสิบหกปีนะจะเป็นพระมหากษัตรย์ที่ครองด้านให้ครบ100คร้อยปีกับเพื่อคนไทยนี่คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพวกเราครับและสิ่งที่โระองได้าจากเราคือสิ่งนี้หรือเปล่าครับพปรงรับกรรมแทนเราแล้วต้องมานั่งรถเข็นอย่างนี้หรือเปล่านี่คือสิ่งที่เรามอบให้พะอดีที่สุดแล้วเลยครับ เราสร้างปัญหาเราทะเลาะกันจนกระทั่งให้พระองคิดมากแล้วต้องพระองค์ก็มานั่งรถเข็นอย่างนี้เลยครับดูนะผู้ที่เสียสละมาะทั้งชีวิตทำงานหนักเป็นศูนย์รวมดังดวงใจของไทยทั้งชาติสละความสุขส่วนพระองค์และทำเพื่อคนไทยมาทั้งชีวิตและท่านต้องมานั่งรถเข็นแบบนี้หรือเปล่าครับดูดีๆครับ ท่านเป็นกำลังใจให้เรามาตลอดนะคนไทยทั้งชาติสอนเราทุกๆเรื่องท่นนานดูนะยกประหัตแทบจะไม่ขึ้นเลยครับมือสั่นเลยครับแต่พระองค์ก็ยังฝืนยกเพราะรู้การยกมือให้กำลังใจ นั่นคือกำลังใจของคนไทยทั้งชาติยกแมนแต่วันเฉลิมพระชนมพรรษาปีนี้ก็าตามในหลวงก็ยกพระหัตให้กับคนไทยทั้งชาติเอานะนี่แหละแล้วดูดีๆครับในหลวงนั่งตัวตรงไม่ได้เลยครับท่านเอียงไปแถ็กนั่นแหละครับประสาทซี่ขวาถึงเสียไปเห็นไหมเอียงไปแท็นั่นแล้วนะดูดีๆเวลาออกทีวีในหลวงนั่งตัวเอียงไปแถ็กนั่นแหละเวลาปีใหม่ในหลวงจะมาเตือนสติคนไทย ให้รู้รักสามัคคีนะให้รักกันให้สามัคคีกันนะให้เข้าใจเข้าถึงให้พัฒนานะเศรฐษฐกิจพอเพียงน่จะพาคนไทยรอดส่งเสริมคนดีให้มีอำนาจนะท่านสอนทุกเรื่องพระราชนิพนธ์ของพระองค์สอนธรรมะลึกซึ้งทุกเรื่องแล้วถามว่าแล้วเราตอบแทนอะไรให้กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแม้แตกสุนัขคุณทองแดงและคุณทองหลานเป็นสุนัขยังให้รอยยิ้มกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เลยแล้วเราเป็นมนุษย์นะครับ เราจะทำอะไรให้ในหลวงพองเราบ้างครับตองดูครับสมเด็จพระเทพท่านได้กล่าวไว้ว่าอยากจะให้ข้าราชการในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นแขนขาให้กับพระองค์ถ้ารู้ไหมว่าข้าราชการคืออะไรข้าลูกน้องราชาพระมาหากษัตริย์การทำงาน เราคือลูกน้องทำงานให้กับพระมหากษัตริย์ในฐานะที่เป็นข้าราชการในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเราจะทำอะไรครับในฐานะที่เราเป็นประชาชนเราจะทำอะไรสมเด็จพระเทพบอกอยากให้คนไทยและข้าราชการไทยเป็นแขนขาให้กับพระบาทสมเด็จพระย่หัวช่วยกันทำความดีช่วยกันส่งเสริมความดีถามทุกท่านกับพี่น้องชาวปดุมธานีครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเรา สัญญาได้ไหมว่าเราจะเป็นแขนขาให้กับพระบาทสมเด็จพระยุหัวเราจะทําความดีทั้งชีวิตเพื่อเป็นแขนขาให้กับพระบาทสมเด็จพระยุหัวเป็นแขนขาให้ในหลวงได้ไหมครับถ้าคิดว่าเราจะเป็นแขนขาให้พระบาทสมเด็จพระยุหัวได้ในลองยมือสูงสงสิครับกี่น้องขอบคุณครับขอบคุณจริงๆนะขอบคุณด้วยความเคารพนะที่ทุกท่าน จะเป็นแขนขาให้กับพระบาทสมเด็จพระยู่วัวของเรานะให้กําลังใจท่านจะรู้หรือไม่รู้ก็าตามแต่ผมเชื่อว่ากําลังใจของเราทุกคนเราส่งถึงท่านท่านสัมผัสได้นะแล้วก็อยากจะเห็นจริงๆครับเราทําบุญให้กับบูรพกษัตริย์ของเราทุกทุกพระองค์บรรพระบุรุษของเราที่ต้องทําสงครามเพื่อจะรักษาแผ่นดินให้เราทําบุญให้กับท่านแผ่นดินไทยเราจะได้อยู่อย่างมีความสุข และเราจะมีความสุขจริงๆ